โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทอง
ตอนนี้โน้ตมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว ตอนนี้ปิดไว้ เดี๋ยวจะใส่องค์ประกอบด้านล่าง จะมีดอกไม้กับกระหนกคู่กัน แล้วก็ขอให้องค์รอสิบทรงพระเจริญนะครับ ขอให้องค์สมเด็จย่าคุ้มครองทุกคนนะครับ ขอให้องค์ฟ้าเทพทรงพระเจริญครับ มาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้วครับ ยังไงมาดูงานนะครับ ภาพวาดต้องดูด้วยตานะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์งานลูกค้า มาดูกันวันนี้ได้เท่าไหร่จะเสร็จไหม ตัวเล็กมาร้องเพลงหาตังเรียนนะครับ ที่นี่ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ <laughs> โอเคครับ ผมอยู่ชั้นสองนะครับ ของขายเต็มเลยนะครับ เดินดูให้ทั่วนะครับ โอเคครับ ขอให้องค์รอสิบทรงพระเจริญครับยังไงภาพวาดมาดูด้วยตานะครับ หรือสั่งวาดได้ครับ โอเคครับ มาลุยองค์ขันธกุมารกันต่อให้เสร็จดีกว่า อยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้วครับ ไอ้เครื่องเล็กผมเป็นไรไม่รู้ผมโพสต์ตั้งนานไม่ยอมขึ้นผมเลยต้องเปลี่ยนซิมมาใช้เครื่องนี้ทำงานแล้วครับ ได้ลุยองค์พระราชินีในรอสิบต่อครับ <laughs> จำชื่อท่านไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ <laughs> ตอนเช้านี้มีเวลาทำงานลูกค้าชั่วโมงสองชั่วโมง เดี๋ยวจะมีเด็กมาเรียนนะครับกับคุณคุณแม่ครับที่จะส่งคุณลูกที่ส่งคุณลูกมาเรียนตอนบ่ายตอนเที่ยงนี้ครับ โอเคครับผมรีบทำงานลูกค้าต่อกัน เดี๋ยวไปชวนกับสอนพิเศษ ขอบคุณคุณแม่ครับ <laughs> อยู่วิซีใหญ่บุรีกล่าวคุณวิซีใหญ่บุรีครับทำงานแล้ว ตอนนี้ผมได้ดอกไม้ดอกหนึ่งแล้ว ผมอยากก่อนเด็กมาเรียน ผมอยากได้ดอกไม้สักพุ่มหนึ่งตรงนี้ <laughs> แล้วก็ค่อยล่องออกแล้วไปสอน เดี๋ยวผมจะเอาขนมมาผูกกับดอกไม้ด้วย จะได้เข้ากับงานของปีนี้ ปีนี้จะเน้นดอกไม้ เน้นความสวยงามนะครับ โอเคครับ มีดอกไม้แล้ว <laughs> องค์ขันธกุมารนะครับโอเคครับ อยู่วิซีใหญ่บุรีกล่าวคุณวิซีใหญ่บุรีให้นั่งวาดรูปครับ อยู่ตลาดนัดนะเด็กตัวเล็กไปร้องเพลงแล้ว มีของขายเต็มเลยนะครับไงขอให้องค์รอสิบทรงพระเจริญนะครับ องค์สมเด็จย่าคุ้มครองทุกคน องค์ฟ้าเทพทรงพระเจริญครับ คนลพบุรีทรงรักท่านครับ โอเคครับ ลุยต่อแล้ว ในภูมิดอกกุหลาบ ถ่ายหน้าผมไปแย่ผมลืม <laughs> กราบคุณพิกตีใหญ่ลพบุรีครับ ตอนนี้ผมเบื่อกระหนกธรรมดาผมเลยใส่ก้านขดลงไป ผูกลายก้านขดเออ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูองค์ขันธกุมารดอกไม้กับลายก้านขดกัน นี่ผมอะ โอเคครับ อยู่บิ๊กซีใหญ่บุรีครับเน็ตไม่ดีครับ โทรศัพท์แม่งเป็นบ้าอะไรนะ โอเคครับอยู่ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่นะครับเด็กๆร้องเพลง โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันลายก้านขด บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีกล่าวคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดรูปครับลูกค้าครับแม่ครับตอนนี้กำลังผูกลายกระหนกให้อยู่นะครับเป็นลายก้านขดนะ เดี๋ยวผูกเลื้อยไปเลื้อยมากับดอกกุหลาบนะครับ ขอให้องค์ องค์อะไรนะขันคกุมารคุ้มครองทุกคนนะครับพี่ของพิฆเนศครับ กำลังผูกลายให้อยู่ครับเดี๋ยวเต็มแผ่นเลยครับ ผมโพสต์แต่เช้าเนี่ยมันโพสต์ไม่ได้เน็ตผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมจะร้องไห้แล้วผม เดี๋ยวผมจะเดินไปยืมวัดสันแล้วนึงครับอยู่ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ครับโอ้ถ่ายดอกกุหลาบไปวาดนะคะ คุณพ่อพาเด็กๆดูได้ครับ อยู่ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่นะครับ มีของขายเลยเป็นด้านล่างด้านบนนะ โอเคครับไงก็มาดูองค์ราชารัชกาลที่สิบแล้วก็ สมเด็จย่าแล้วก็ปาเทพนะครับเดี๋ยวเสร็จงานลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมจะ วาดองค์พระราชินีในรัชกาลที่สิบต่อนะครับ โอเคครับ อยู่วิซีใหญ่ลุยกาคุณวิซีใหญ่ลุยให้นั่งวาดรูปครับ ขอบคุณแม่ผมที่ห่อข้าวมาให้กินนะให้น้ำขวดหนึ่ง จะทำให้ได้เยอะที่สุดก็คอยเด็กมาเรียนหนังสือด้วยยังไม่เห็นเลยครับคุณแม่ครับผมอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้ามีธุระอะไรก็โทรบอกด้วยนะครับคุณแม่ครับโอเคครับหยุดอัดแล้วขอให้องค์ขันธกุมารคุ้มครองนะครับ ผมบับเบิ้ลไว้อะผมพลาสติกไว้ วันนี้โน้ตว่าได้แค่นี้ครับคุณแม่ครับ โอ้โหปวดหัวมากครับผูกลายกระหนกนะครับ เมื่อกี้ก็เจอ พี่เอร้านซิกเมเจอร์บอกเจอกันที่เดิม ไหนพี่เอจะรู้ไหมเนี่ยโน้ตโดนตำรวจจับมาเนี่ยเมาแล้วครับ โอเคครับขอบคุณวัสันที่ให้ยืมเน็ตครับ อันโทรศัพท์ ครับ แล้วพี่ๆโทรศัพท์ครับโอเคครับเดี๋ยวน้องกลับบ้านไปทำต่อแล้วครับขอบคุณคุณแม่ที่ส่งลูกมาเรียนพิเศษ หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งร้อยบาทนะกินยำ ไปห้าสิบบาทอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแล้วครับแล้วก็ พี่สาวให้ ชาเขียวมาแก้วหนึ่งกล่าวขอบพระคุณครับ แฟนพี่นักดนตรีครับ โอเคครับน้องขอตัวกลับแล้วครับนี่นะวันนี้รถพกตังมาสามสิบบาทน้ำมันกินหมดเลยตังไม่มีสักบาท เดี๋ยวไปแล้ว ติดติดว่าสั่นไว้ด้วย <laughs> เดี๋ยวไปเคลียร์งานต่อให้เสร็จครับนอนสักตื่นหนึ่งครับคุณแม่ครับ พรุ่งนี้ดีไม่ดีจบเลยครับ
ทำอะไรคะ
ครับ ตอนนี้โน้ตอยู่สวนหายเก้าเหรียญนะที่บ้านมีงานเลี้ยงใช่กินกินข้าวกันโต๊ะใหญ่อะ สหายเก้าเหรียญ <laughs> ชัดมากกล้องเลยนะ กล้องเลยชัดมากมาก เดี๋ยว ผม <laughs> เป็นหลานอยู่คนเดียว ขอมาแก้วเลยไง ตำรวจครับโหโน้ต เมาอยู่บ้านนะครับไม่ได้ขับรถเลยครับโทษโทษพี่ๆทุกร้านที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะเดี๋ยว มีตังจะเอาไปใช้ให้ติดร้านพี่เตอร์อยู่ เดี๋ยวครับแม่ ครับแม่ ติดลง ลุงอึ่งไว้ค่าโซ่ร้อยหนึ่ง เบียร์แม่แก้เหนื่อย แล้ว วันนี้สอนพิเศษได้ร้อยหนึ่ง กินยำไปห้าสิบบาทเหลือ เหลือ ห้าสิบบาทแต่ป้าลดให้เอาแค่สี่สิบบาทก็เหลือหกสิบบาทพรุ่งนี้เป็นค่าน้ำมันไปวาดรูปให้ ลูกค้าให้เสร็จแล้วก็ เนี่ยครับมีหกสิบบาทพรุ่งนี้ <laughs> นี่ครับโน้ตไม่ได้ขับรถไปเที่ยวไหนนะครับกินอยู่บ้านครับอาตำรวจ โดนจับอีกทีเนาะเข้าคุกใหญ่เลย เพราะ เขาบอกว่าถ้าเกิดทำผิดอีกทีนึงเมาแล้วขับเข้าคุกใหญ่เลย โอ้ย <laughs> ศิลปินลำบากใจถ้าเกิดไม่ขับรถก็ไม่ได้ไปทำงานอะไร กลับมาเดินแล้วมั้ง เข้าไปแล้ว โอ้ยเป็นร้อนไหน กินข้าวกัดปากตัวเอง โอเคครับ ลุงมาจากชลบุรีเดี๋ยวเอารูปขายลุงเผื่อจะได้ตังค์ กำลังต่อลายกระหนกให้อยู่ครับคุณแม่ครับ โอ้ไม่ไหวผมคิดลายปวดหัวเลยเดี๋ยวจะต่อให้เต็มแผ่นนะครับคุณแม่ครับ นะครับ พระ ไม่ คุณแม่ไม่ใช่ องค์ อะไรนะขันขันธกุมารพี่พิฆเนศใช่ไหมครับ พระอะไรนะวันนี้อาจารย์พิบูลบอกถือคุย ต้องเปิดตำราดูละ <laughs> โอเคครับ แล้วก็เบอร์เบอร์เห็นหางนกยูงขันธกุมารเลย <laughs> ตีไปก่อนเลยขันธกุมารเพราะพาหนะเป็นนกยูงนะ พี่พิฆเนศพาหนะเป็นนกยูง โอเคครับ กำลังผูกลายเดี๋ยวลายจะเต็มแผ่นนะครับ มีดอกกุหลาบด้วยเนี่ยดอกกุหลาบคุณนะ <laughs> มาผูกกับขนม ครับ เครื่อง ซี เอ็ม ซี ผม <laughs> ไม่ได้แตะเลยตอนนี้วาดแต่รูปครับ โอเคครับ ส่งงานครับให้ดูครับช่วงนี้ พรุ่งนี้อาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ไปวันจันทร์ต่อนะครับ ก็ทำให้ดีที่สุดครับ ไปแล้ว ติดหน้าตัวเองไง เหนื่อยๆมาเล่นเบียร์ไปสามแก้ว อ๋อรู้สึกง่วงนอนเลย โอเคครับผมนอนละ พักผ่อนแล้วผม พอแล้ววันนี้ เดี๋ยวนี้ลุยกันใหม่ ห้องไม่อย่างรกผมว่าผมจะเก็บก็ไม่มีแรงเก็บสักทีเลย ได้มานั่งทำงานในห้อง ครับฝันดีครับไปแล้ว ถ้ายังไม่หลับก็จะเล่นยูกิสักตาสองตาแล้วนอนแล้วครับ ไม่ไหวละตาจะหลับ ไปครับฝันดีครับทุกคน ไงอยากดูงานก็ดูใน TikTok นะครับ ไล่ดูใน TikTok หรือเข้าไปใน YouTube ครูโน๊ตลพบุรีนะ หรือเข้าไปใน Google ครูโน๊ตลพบุรี หรือ อยากเข้าไปดูสินค้า ทีดี หรือ ยังไงก็เข้าไปใน Lazada Shopee ร้านครูโน๊ตลพบุรีนะครับ โอเคครับ <laughs> ไปแล้ว ขายของเก่งนะ ตอนนี้ผมนอนไม่หลับนะ เดี๋ยวมาดูงานกัน จะเสร็จไหมคืนนี้ <laughs> ลายตรงนี้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใส่พุ่มตรงนี้ พุ่มตรงนี้ แล้วก็เลื้อยขึ้นด้านบนเลย โอเคครับ คุณแม่ครับ <laughs> นอนไม่หลับครับ ก็เลยมาทำงานครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ คุณแม่ครับ คุณแม่ลูกศิษย์ครับ สู้ตายครับ วาดไม่สวยก็ขอโทษครับ ที่นานเนี่ยเพราะคิดลายปวดหัวยังเลยจะผูกลาย เบื่อแบบตรงๆ พยายามให้ม้วนเป็นก้านขดอะไร ตวัดขึ้นตวัดลงอะไร เดี๋ยวนี้ดูแล้วจะขด ขดมาอย่างนี้อย่างเดียวเลยไม่ได้ขดกลับเลย ขดกลับก็ปวดหัวอีกก็ตามไหลไปครับ ขดกลับ มีแต่ตวัดขึ้นไม่ได้ตวัดลงเลย โอเคครับ ให้อารมณ์พาไปครับแม่ผูกไปปวดหัวไป อะไรนะ ไม่ใช่องค์ ขันธกุมารพี่ของพิฆเนศ ถือขลุ่ย เดี๋ยวดูในเน็ตดูในหนังสืออะ อาจารย์พี่บูลบอกก็ลืมเลยนะผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการผูกลายกันนะ นี่สองพุ่มแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้แล้วขึ้นบนเลย โอเคครับ เดี๋ยวบ้านสวยเก้าขอโทษครับ ติดหน้าเลย โอเคครับ สู้ตายครับ อ่าจะเสร็จไปนี่มาดูกัน ตอนนี้ผมที่ร่างไว้จากบิ๊กซีเสร็จหมดแล้วครับ มาเดี๋ยวผมใส่พุ่มนี้แล้วก็พุ่มเลื้อยขึ้นไปด้านบนเลย โอเคครับ ขอผมขอที่ผมคิดเป็นองค์ขันธตุมาผมเห็นนกยุงอะแต่จริงๆเป็นพระอะไรนะ ถือคุยนะครับ ขอให้พระองค์คุ้มครองนะครับ สู้ตายครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวขดขดขดไปเลย โอเคครับ เพราะว่าในตัวท่านมีแต่ความเป็นอินเดียนะครับ ก็ไทยกับอินเดียก็มา เราก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดีย แต่ผมก็อยากใส่อินเดียกับไทยผสมผสานกันผนวกเข้าด้วยกันนะครับ ด้วยความเป็นตัวผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน ตอนนี้ผมกำลังเลื้อยกระหนกขึ้นด้านบนครับ ขึ้นด้านบน โอเคครับมา จะจบงานไหมเดี๋ยวมาดูกัน นดผูกกระหนกไม่สวยกราบขอโทษทุกคนนะครับ สู้ตายครับ ดอกกุหลาบ ตัวปล่อยลายคือดอกกุหลาบ หลุดจริงๆเลยครับ อินเดียก็มีดอกกุหลาบให้โคกันนะ เครื่องเงิน โอเคครับ ขอให้เทพคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ในวันหยุดนี้นะครับ แล้วผูกลายต่อแล้ว ปวดหัวเนี่ย ตรงผูกลายเนี่ย ครับ เดี๋ยวส่งให้ดูครับ คุณแม่ครับ จะชอบไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะกระจายกระหนกเลื้อยไปฝั่งนู้นบ้างนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ว่าจะเติม โอเคครับ ต้องดูกระจายกระจายให้เท่ากัน โอเคครับ จะสวยไหมนี่ควรทำให้สวยกันไหมครับ สู้ตายครับอ๋อจะดูกระจายโอเคครับ ขอให้พระองค์ท่านคุ้มครองนะครับ ไปแล้วผมเริ่มปวดหัวแล้วครับ คิดลาย เอ้ย ปวดหัว คิดลาย จะไม่ออกแล้วครับ ก็พยายามกระจายน้ำหนัก แต่จริงๆเข้มมากนะครับ แต่กล้องนี้มันทำขาว โอเคครับ ต้องมาดูใกล้ๆเนี่ย มีน้ำหนัก มันไม่ได้ขาวนะครับ มีน้ำหนักนะ ต้องมาดูด้วยตา โอเคครับ ด้วยตาจะละมุนกว่า ผมคิดลายอยู่ โอเคครับ สู้ตายครับ ส่งรูปไปเรื่อยๆกว่าคุณแม่คุณพ่อจะรำคาญกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่บีมครับ สู้ตายจะทำให้ดีที่สุดครับ แด่พ่อแม่ลูกศิษย์ครับ และคุณยายด้วย <laughs> ไปบูชาครับ สู้ตายครับพักตากัน ตอนนี้ผมดูงานไม่ออกแล้วครับ ผมขอพักแล้วครับ ยังไงพรุ่งนี้มาเก็บงานกันต่อครับ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนนะครับ ผมพักแล้ว ไปแล้วครับ ครับผม จำชื่อ ผมว่าเห็นหางนกยูงก็เรียกองค์ขันธกุมารนะครับ พี่พิฆเนศครับ ไปแล้ว มีมาเก็บงานกันต่อครับ เออคุณแม่คุณพ่อครับ ผมขอจบงานแล้วละกันนะครับ ผมเซ็นให้แล้วครับ นะครับ ก็ ผมไม่อยากให้ กระดกเด่นไปกว่าองค์เทพนะครับ ก็มีความพอดีลงตัวพอดีแล้วครับ อยากให้มาดูด้วยตาผมเคลือบเงาให้แล้วนะครับ เคลือบเคลือบรูปให้แล้วครับ โอเคครับ <laughs> สเกล ใหญ่มากเลย <laughs> สเกลใหญ่มาก โอเคครับ อยากให้มาดูภาพภาพด้วยตานะครับ ต้องดูด้วยตานะครับ ภาพวาดต้องดูด้วยตา ยังไงคุณแม่คุณพ่อมารับบนบิ๊กซีหรือให้ผมไปส่งที่บ้าน ได้นะครับ <laughs> หรือยังไง บีมจะเรียนพิเศษก็ โทรนัดได้นะครับ ขอจบงานครับคุณแม่ครับ แล้วว่าไม่สวยกล่าวขอโทษยังสูงครับ ไปแล้ว <laughs> ไม่ติดหน้าตัวเองเดียว ขอจบงานครับลายถึงครับ เคลือบแล้วนะครับ
โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทอง